เดี๋ยวปั๊บไปนะเสีย
เอ
ข้าโดนสวยมาก
อ เดี๋ยวถ้าอาจารย์กับเบอร์สองเราชุบผู้หญิงก่อนนะครับเราเป็นการไม่ลำเอียงนะฮะ ส่วนท่านอาจารย์จะไปตายที่ไหนก็ไปไป
มึงละโหม เจ้าแสดงเจ้าแสดงถึงความรักของเจ้ากับข้า
ข้าไม่ได้ลำเอียงนะ
บัดซบยิ่งนะ
มันเป็นเอ่อสันดานของข้าเอง
เจ้าเห็นที
ดูแลข้าไม่ได้เหรอ น้ำใจเจ้าน่ะไม่มีเลยเหรอพี่ชาย
เจ้าก็บอกผัวเจ้าสิ
ผัวข้าคนไหนล่ะคะ
เจ้าไม่มีผัวเหรอ
ผัวข้าข้ายังไม่มีผัว
สมน้ำหน้า
หยาบคายมาก
เคยมีผู้หญิงบอกว่าให้ข้าเอา
ขี่เล่นอะ
บอกว่า
เอานิ้วทำให้เขาร้องให้หน่อยผมก็เลยแทงเข้าที่ตาเขาโอ้โหแม่งร้องอย่างหมาเลย
โอ้ย
แม่งเลยข้าที่สุดยอดจริงๆโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิ้วเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม
กันหมดเลย
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถึงยังรอเลยอะครับอาชีอะครับนะ
อยู่เติมหัว
หน้าตาก็รอนะแต่เสียง
โอ้โห
สวัสดีครับโอ้
ขอดูรูปโปรไฟล์ซะหน่อย
สวัสดีครับ
ขอดูรูปโปรไฟล์
โอ้โห
ตีหนึ่ง
เฮ้ยเสียงหล่อมากเลยเฮ้ยมันก็ใช่มันบ่แม่น
โอ้โห บักทองอ่ะ
มีบอสไซบอแมนด้วยนะ
ใจเบาได้เบาเบาได้เบา
ตอนนี้บีตี้ลงด้วย
นี่นะ
โอ้โหมันอยู่ข้างหน้าเราเลย
ที่ลงมันแอลตึกแอล
เสร็จละ
มันหนีเราอ่ะ
มันมันมันหนีมันหนีมันหนี
ลงไหนดีเสร็จละ
มันหนีเราอ่ะ
มาดีละ
โอ้ยเย็ดเคเอาชิบหายแล้ว ตกผิดที่ด้วยกูตายแล้ว
มันอยู่ข้างล่าง มันวาร์ปอ่ะ
โอ้สองตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันวาร์ปอ่ะ
สู้ปืนสองกระบอกไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มันวาร์ปอ่ะแม่
แม่หญิง
ไหวเปล่า
หญิงมันวาร์ปอ่ะ
จะตายไม่ได้ แม่หญิง มันมา
ไหวเปล่าไหวเปล่า
สิรัก ที่รักกันไว้มันมาแล้ว มันมาชิดข้าแล้ว
ฆ่ามันเลยท่าน
แม่หญิงเจ้าแข็ง
กำลัง
อาจารย์
ใจไว้
ไปกำลัง
เดี๋ยวปั๊บไปนะเสีย
เอ
ข้าโดนสวยมาก
อ เดี๋ยวถ้าอาจารย์กับเบอร์สองเราชุบผู้หญิงก่อนนะครับเราเป็นการไม่ลำเอียงนะฮะ ส่วนท่านอาจารย์
มึงละโหมากเลยแสดงถึงความรัก
จะไปตายที่ไหนก็ไปไป
เจ้าแสดงถึงความรัก เจ้าแสดงถึงความรักของเจ้ากับข้า
ข้าไม่ได้ลำเอียงนะ
บัดซบยิ่งนะ
มันเป็นเอ่อสันดานของข้าเองแหละ
เจ้าเห็นที
มันเป็นทางการของข้า
กูตกหลุมอ่ะเมื่อกี้
เจ้าเห็นในนั่นดีกับทีมเวิร์ก
อุ้ย ไอ้หนุ่มคนนั้นนี่มันยังร้ายกาจนักเดี๋ยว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 มึงเจอกู
เอาบอทใช้อ่ะ
อะไรนะ
แป๊บนึงกูพันแผลก่อน
ฆ่ามัน สวย
จัดการมาเลยอาจารย์ โอ้ย
ส่งมันกลับล็อบบี้ไป
เหนื่อยไหมผมผมว่าผมเหนื่อยๆยังไงไม่รู้อะ
เสียงธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วมันคือธรรมชาติของข้าเองอะ
ทำไปเลย
ธรรมชาติธรรมชาติหนึ่งแล้วได้แค่นี้นะ
<laughs>
ใช่ชาติหนึ่งแล้ว
ธรรมชาติลบโทษเหรอ
เฮ้ย
หมดตายแล้วใช่ปะตายหมดแล้วใช่ปะ
เจ้าพูดแบบนี้เจ้ายังไม่เห็นรูปของข้านะ ข้ารูป
ใช่เหรอ
ลูก
ข้าหล่อมากนะ เพราะ
จริงเหรอ
บอกเขาไป
เพราะข้าเอารูปคน
ลูก
ว่าเจ้ารอขนาดไหน
อื่นเข้ามา
<laughs> แต่ละคน มันอยู่ไหนกันนะเห็นมัน
เอ้ย
หนูคิดว่า
ลงมาฝั่งเนี้ย
มันมาอีกแล้ว
หนูรู้
แต่นะ
มันมาอีกตัวนึง
มันไม่ตรงแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
สรุปมันลงมาไหนกันเนี่ยโอ้โห
มันยิงไปตีหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่อยู่อีกตัวนึงบนหัวข้าเลย
อีกตัวหนึ่งใช่เปล่าบนหัวจริงเปล่าบนหัวท่านไม่ใช่งูหรอ
ไม่มัน
เฮ้ย
จริงจริง
<laughs>
บอท
ไหนวะไม่เห็นมัน
คน
อ้าวเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นมาจริงๆนะ
มันอยู่ข้างล่าง โอ้ยอาจารย์มั่วชิบหาย
Marked a location.
ตายยัง
ก็บอกข้าหูไม่ดีแล้วล่ะ
โอ้ยอาจารย์
จิตใจข้ากับเจ้าไม่เคยเปลี่ยนไปนะ ไม่นะ
โอ้ย จริงหรือนี่ ข้าจะต้องดีใจหรือเสียใจ
เพื่อนกูหลุดเลย จะต้องดีใจสิ
ดีใจมากพี่ชาย
เสียใจได้อย่างไร
ถ้าอาจารย์ข้าอายุแปดสิบปีแล้วอีกห้านาทีแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
อีก
อย่าเพิ่งตายสิ ถ้าหาคนแบกนะพี่ชาย
กันไงเบอร์สามไงมาด้วยกันก็
ได้เลย
ดูแลกันเองนะ ส่วนเจ้าเดี๋ยวข้าดูแลเขาเจ้าเอง
โอ้
ให้ข้าตามเจ้าไปด้วย ฉันจะดูแลข้าเหรอสินะ
ดูแลข้าไม่ได้หรือ
<laughs> ครับ ครับ
ดูแลข้าไม่ได้เหรอ น้ำใจเจ้าน่ะไม่มีเลยเหรอพี่ชาย
เจ้าก็บอกผัวเจ้าสิ
ผัวข้าคนไหนล่ะคะ
เจ้าไม่มีผัวเหรอ
ผัวข้า ข้ายังไม่มีผัว
สมน้ำหน้า
โอ้ย หยาบคายมาก สมน้ำหน้า
เออน้ำหน้าแล้วเจ๊
เรา ปาพี่อาน พี่อานไปเราไปกันเถอะเขาสมน้ำหน้าเจนเจนหาผัวไม่ได้ค่ะ
พี่ยิง flare ไว้อะเจน
อืม
อ่าหนูก็อยู่หนูก็อยู่กับพี่ก็ได้
ยิงเอา flare ก่อนเลย ขอสามไปได้ยัง
เออหนูรอ หนู ได้แล้วพี่
I got supplies.
อยู่ด้วยกันทั้งสองคนนี่นะ ผลัดกันเอากะเช้ากะเย็น
ตรงนู้นก็มี flare
เอ้ย
Watch out!
มันก็เป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากเลยอ่ะเฮ้ย
เก็บเลย
อาจารย์มี
วันนี้ข้าไม่มี
สโคปไกลเปล่า
ยาน้ำ
เฮ้ยใครมาใครมาใครยิงวะ
อะไรนะ อะไรนะ
มีสโคปไกลไหม
ใครใครมา
สโคปข้ามีสโคปสี่เอาเปล่าเสร็จนะ
เอาครับ
เอาไหมอันนี้
อืม
เฮ้ยโทรศัพท์ใครมาวะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เป็นคนสมัยไหนกันเนี่ยฮัลโหล
คนสมัยใหม่ครับ
เฮ้ยเบอร์สี่มี
โอ้เรียก
ไม่มีใครเอาอาร์คใช่ไหม
ยาไหมน่ะ มาเอายาน้ำมาผมนะ
ได้เลยครับ
ผมอยู่ในสมัย
เอาเลยเอาเลย
ขอสักน้ำหนึ่ง
ที่มีนายกเป็นควายครับผม อุ้ยขอโทษครับ
เรื่องนี้ดิวจะไม่ยุ่ง
ชื่ออะไรนะครับ
ท่านคนนั้นเขาชื่ออะไร
ไอ้ประยุทธ์อะเหรอเอ้ยไม่ใช่
เออไม่ใช่อุ้ยไม่ได้ใจเย็น
มาเอาไปคนเดียวนะอยู่คนเดียวนะ
เรื่องนี้ เรื่อง
อยากกินอะไรบอกพี่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ส่งข้าวส่งน้ำอยากกินอะไรผมจะบอกลุงป้อมไปคืนนาฬิกาเมื่อไหร่ครับ
เรื่องเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ไม่รู้เขาครับเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไง ถามเยอะเดี๋ยวไม่รู้
อย่า อย่าไม่คืนได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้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 
ไม่รู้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 
ไม่คืนได้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่คืนได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แค่เรือนละร้อยเองอ่ะที่ใช้ทุกวันเนี่ย
<laughs> โอ้โหโหลนะนะ
ท่านประยุทธ์ครับ
อ๋อ
เราเราว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะนะเดี๋ยวอาจจะเป็นอันตรายต่อต่อข้า
โอเค
โอ้ยอีเหี้ยนี่โคตรเกลียดเลย
ผมไม่น่าเปิดประเด็นเลยทุกคน
เอาด่าอีก
ยาวแล้วค่ะเนี่ยกู
อีอีผู้ดีสูงส่ง
ทุกคนถ้าเกิดว่าผมหายไปก็นะครับขอให้ความทรงจำดีๆที่เรามีต่อกัน
อีควายธนูเนี่ย
จดจำไว้ดีๆครับถ้าเกิดผมหายไป
ควายแต่นูน
ดี พอดีว่าเป็นคนลากย่านะคะก็เลยไม่ค่อยชอบคน ชั้นสูงเท่าไหร่
ชนชั้นสูงนี่คือ
เอ่อไม่ทราบว่าก็เขาอยู่ชั้นสองอะหนูอยู่ชั้นหนึ่งเองอะ
ชั้นสอง
โอ้สุดยอดเลยฮะจับไปสิบกะโหลกพวกนี้
เอ้ยพาไดมีแฟร์
มีใช่ใช่ มันน่าจะข้ามมาละ
มันควันขึ้นแล้วนะ
มาแล้วรอเราได้รอ
ข้างหน้าข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผม
บ้า
Marked a location.
หน้าหน้าพี่มีอะไร
โอเคเสร็จแล้วกำลังไป
มีคนครับ
กำลังไปกำลังไป
มีบอทบอทละคน
คนครับ น็อกหนึ่งครับ
ชอบ
สวย
สวย
ตามไม่ทันแล้ว
ด่วนเลยครับ
ตรงกับล็อบบี้ โอเคก็กำลังไป
สวย
จะโดนยิงว่ามันนะบีแปร
สรุปแล้วใครเป็นอ๋อเบอร์สี่เอ่อเป็นอาจารย์ใช่ไหม เบอร์เบอร์ นี่คนสองคนติดเบอร์สี่
วิ่งโคตรเจ็บเลยครับ
ได้เลย
ใครครับ
มันครับ
ใครเจ็บ อ๋อเหรอ
มันโมกันอยู่ครับ
มันโมกกันเลยเหรอฮัลโหล
ไหนมันบอกว่ากันตอนไหน
อยากไปดูด้วยอยากดูของสดโมกกันน่ะ
น็อกตัวครับ
มันไม่ เอาหมด
เฮ้ย
น็อกสามครับ
โอ้โหโหจริงวะน่ะ
สวย
ไว้สวยครับ
อะไร
สวย
สุดยอดครับ
นี่
หมดหมดว่ะสุดยอด้
โอ
เก่งมากครับทุกคนไม่มีคนนึงครับ
ลงเอาเรื่องลงเอา
มีฝั่งนู้นมาครับใครไม่รู้ครับ
ตัวไหนสินะตัวไหนมาร์คมาร์คมาร์คสินะ
ตรงนี้ครับ
มา มาอีกแล้ว
Marked a location.
มาหน่อยครับ
ตรงหีครับหีครับ
อ๋อ
ต้องหินต้องหิน
ต้องหิน หินหินหินโอโอเคโอเค
หินครับหินครับ
หนูก็อยากจะรู้ที่มี ยิงตั้งเยอะโดนเม็ดเดียวฮัลโหล
โอ้สวยงามมาก
งามสุดยอดเลย
มีกี่ตัววะเนี่ย
สวย
สวยครับ
กำลังจะคว้างอุ้ยระเบิด
สวยงามมาก
ตัว
เอ้ยระเบิดอยู่ในบ้านนะอย่ามาคานะ พยายามไม่มีเจ้าของเลยวะ
มี เอ็มโฟร์ไหมอ่ะ
เหมือนกันเลย
มีครับ
น่าจะเยอะ
ศพนี้มีคุณหกด้วยครับ
ไม่ได้เข้าไม่มียาเลย
อะไรก็
คูณหก
นี่ไงเต็มเลยจานเอากี่มัดอ่ะ
อุ้ยตกใจ
ขอยาด้วย
ใจเย็นเบาได้เบา
เฮ้ย
อุ้ย skin เอ็ม
ข้ามีปืนพลุด้วยวะ
โฟร์ หรอ ทำไม skin ปืนสวยจังเลยอะครับ
อ๋อผมรวยครับ
รวยแต่
ขอ
จบ
หมายถึงว่าผมผมชื่อรวยครับผมชื่อรวย
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ไม่น่าคุยกับคนรวยเลยค่ะโห
ผมผมชื่อรวยครับ
เงียบ
<laughs>
หมายถึงหมายถึงว่าชื่อรวยครับ
รวยแต่อะไรลูก
รวยแต่เขือ
ที่รัก
รวยแต่เขือ
เขือยาวใช่ไหม
เฮ้อบอกเลยเข้าเซเว่นนี่ไม่มีไซส์จะซื้อที่ไม่มีไซส์
อือหือ ใหญ่ไป
เล็กกี่แม่ง
<laughs>
แต่ละคน
โอ๊ยเจ็บท้อง อันนี้มันตี้อะไรเนี่ย
เธอถึงขั้นจุกเลยเหรอ
อืม
ไม่นะ
เคยมีผู้หญิงบอกว่าให้ข้าเอา
ขี่เล่นอะ
บอกว่า
เอานิ้วทำให้เขาร้องให้หน่อยผมก็เลยแทงเข้าที่ตาเขาโอ้โหแม่งร้องอย่างหมาเลย
โอ้ย
แม่งเลยข้านี่สุดยอดจริงๆ
เอาใหม่อันนี้ให้กระโหลกเดี๋ยวเหรอ เอาใหม่
เอานิ้วจิ้มตาใครบ้าไม่ร้องบ้าแล้ว
<laughs> ซ้ายมือขอบวงมีคนยิงแฟร์
โอเคครับเห็นแล้วครับ เราเราต้องเข้าวงก่อน
อุ้ยตอนนี้ได้กินไก่เลยอ่ะพี่อาร์มฮัลโหล
โอเค
โอ้ยแค่นี้ก็
โอเค
เรามากับอาจารย์เบอร์สี่
เสียวแล้ว
ไม่ต้องกลัว
มากับอาจารย์สติกิติเขาโหด
โหดอะไรล่ะครับ
โอเค
เราเป็นผู้ตามที่ดีก็พอ
ผมก็ฟุกไปกันฮะ
โอ้ ไม่น่าจะฟุกนะจังหวะนี้พี่ชาย
พอชมทีไรจะร่วงทุกที
ปกติข้านี่ออกจากบูตแคมป์ไม่เคยได้สักทีนะ
อ๋อมาถึงว่าโดนยิงตาย
เออ
จริงๆอาจารย์ต้องบอกว่าข้าหลงทางเลย
โยนอะไรมาเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เออเออเอาใหม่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 บือบือบือ
เฮ้ย เหมือนข้าได้ยินเสียง
มีคนแน่เลย
เฮ้ยพี่อาร์มหนูจะน็อกไหมเนี่ยฮัลโหล
น็อกบอก
หนูอยู่โล่ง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 มากเลย
อ๋อข้าอาจจะคิดไปเองก็ได้ไม่มีอะไรพวกเรา อยู่คำ
เป็นเสียงเท้าหลุด
วางถุงกาวบ้างอะไรบ้าง
ข้าไม่ได้ดมกาว ข้าดมดมทินเนอร์
อ๋อ วางพวกกัญชาบ้าง
จะทำอะไร
เฮ้ยนี่ไงมีจริงมีจริง
โตะ
หลังตึกนี้
สามเคอ่ะ
มีคนมีคนมีคน
Watch out!
กำลังไปกำลังไป
อาจารย์รีบมา
โอเคข้ากำลังไปไม่ได้
หลังตึกไหน
ไม่อาจารย์
โอ้ย โอ้ยใครมันยิงกูวะ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นสไน
โอ้โหเอดับดีมันไม่
เขาเขา
มันไม่คม
พี่
โมกมาเลยพี่
อยู่
สโมกเอง
อาร์มโมก
อยู่อยู่
พี่พี่มก
พี่เหลือไว้ให้หนูเอาบ้างนะ
นะฮะ
อืม
อุ้ยโอ้โห เอดับเบิลยู
เฮ้ย
แป๊บนึงอะเดี๋ยวข้ามองให้อยู่นิ่ง
มองกันหน่อย
โอ้โหอาจารย์เช่นสิทธิ์ด้วย
เจนี่
ล้มบ่อยเหลือเกิน
เจ้าอย่าหันตูดเลยครับ อย่าหันตูดเลยครับตอนนี้
หันหน้าแค่ดูนมไหมล่ะอาจารย์
โอ้โหอีกคนนึงนอนอีกคนนึงยืน พ่อมึงเถอะ
เฮ้ยมันยิ
ใช่ใช่
สวยเอ้า
งทะลุหรือว่าวะ เฮ้ยมุมมันก็ไม่มีให้มันยิงนะมันยิงโดนได้ไงวะ
เกินไป นี่เดี๋ยวข้าไปดึงให้แป๊บนึง
ไม่มุมไม่มีนะ
ไม่ได้อาจารย์ถ้าจะไปเอาที่
โอ้ย
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
อาจารย์ยายาอาจารย์ไปเล่นอาจารย์ไปเล่นข้าจะดึง
มานี่มานี่
มันวิ่งมามุมนี้
ข้าอยากได้ดึง
Enemies ahead!
มันมาละตัวหนึ่ง
มันวิ่งมามันวิ่งมา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันมีตัว เอ ดับเบิลยู ไกลอยู่นะ เอาต้นไม้
ดึงยังยัง
ได้เลย
ดึงอยู่ดึงอยู่
ได้เมื่อกี้ช่วยอาจารย์ยิงไงอาจารย์โหล
เฮ้ยมุมมันก็ไม่มีนะยิงโดนได้ไงวะหัว
โอเค ข้าขอบเตียงเจ้ามาก
ขอบใจ
ได้เลย
โอ
ขอบโต๊ะ
ขอบคุณครับ
เคสุดยอดขอบคุณมาก
ขอบโต๊ะแป้งไม่ได้เหรออาจารย์โหล
ตัวนี้ตายเลย
เรียบร้อย
ใครอยากได้ เอ ดับเบิลยู อ่ะต้องเอาไปเอาให้หน่อยสิ
ใส่ไม่ดี
เอ้ยอยู่อยู่นี่ เอ ดับเบิลยู อยู่นี่มาเอามาเอา
น้องหนึ่ง
ที่รักเดี๋ยวข้าเอาเอ
ตัวไหนแล้วครับ
ดับเบิลยู ไปให้เจ้าแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
ตายเลยตายเลยตาย
เอาไม่
สวย
เลยเหรอ
ตายหมดเลย
มาก
อาจารย์
เดี๋ยวข้าจะไปช้อปปิ้งก่อนละไปละ เฮ้ยบนเขามีคนนะครับผมเห็นแวบๆตอนแรกลืมบอก
เอ ดับเบิลยูอยู่นี่
Marked a location.
แฟร์ไม่เอาเหรออาจารย์ฮัลโหลแฟร์ตกข้างหลังอ่ะไม่มีใครเอาเลยอาจารย์
ใช่
Marked a location.
นี่สิทธิ์รัก เอดับเบิลยู อยู่กับข้าเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นด้านบนแล้ว
ใช่เหรอ ข้าข้าขอข้าขอ
ใช่ใช่ เอ ดับเบิลยู อยู่นี่มาเอา
ข้าข้าเปลี่ยนเกาะก่อน
มาเอามาเอา
เฮ้ย
มันมีตัวยิง เอ ดับเบิลยู
อยากได้สโมกอะ
อยากได้คูณหก
อยากได้อยากได้สโมกเหรอครับถอดกางเกงสิ
เดี๋ยว เจ้าจะทำอะไรเจ้าจะสโมกให้เขาใช่ไหม
ใช่ข้าจะไปเอาดิ
ไม่ไหวแล้ว
เอาเข้ามามาเร็วจานเข้าวงเข้าวงเร็วเข้าวงก่อน
มันเยี่ยวแล้ว
อาจารย์วงเจ็บ
เจ้าเจ้าเจ้าได้ เอดับเบิลยู
ฮัลโหลอาจารย์
หรือยัง
ยังยังยังเอามาด้วยเอามาด้วยติดมาด้วย
โหวงไกลว่ะ
โอเคโอเค
เจ็บด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
วงเจ็บนะวงเจ็บวงเจ็บ
วงเจ็บร้องไงอะ
เก็บอะไรมาวะเนี่ย
อาจารย์
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้ my god
แย่งร้องแม่งเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยกูไม่เล่นเกมแล้วสัตว์ปิดประตูปิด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  เลิกเลิกเข้าห้องน้ำ
แกเป็นลุง
เจนเจนขออีกรอบนึงสิ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่
เอ้ย
ว่ากูตายวงแน่เลยวะ
ไม่ค่อยชัด
วง
เจ็บเจ็บสามครั้ง
บ้านแอลมีตัวบ้านแอลมีตัวฮัลโหล
เจนเจ็บสามครั้ง
วงเจ็บเจ็บ
โอเคโอเค
เจ็บสัสๆเลยอ่ะ
วงยังเจ็บเลย
จาน ดาดี้
ข้ากำลังไป
เอาเจนเงียบเลย
พี่อาร์มมาดูแล
ข้ากำลังไป
เจนไม่เอา
น้องบ้านแอลมีตัวฮัลโหล
ไม่ไม่อยากรู้จะเจ็บเมื่อกี้ยังฟังไม่ค่อยชัดเลย
จะเอาอีกรอบเหรอเฮ้ย
เอาอีกสามรอบครับ ข้าตั้งใจฟังอยู่
สามรอบสามรอบ เจ็บสามครั้ง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้ ขัดใจแล้วจะกินไก่แล้ว
ขัดใจเอาระเบิดไปกิน
เร็ว
entertain ตี้หน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยอย่างอย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้นมันเหมือนหมาโดนเหยียบหาง
โอ๊ย อาจารย์ก็เกินก็เกินไปอาจารย์ฮัลโหล
อุ้ยแล้ว
โอ้ยเฮียลั่นไอ้สัตว์เอ้ย
ชิบหายแล้วมายิงเขาอีกจานแล้ว
โอ้วงเจ็บมากวงเจ็บมาก
จาน
เดี๋ยวข้ากำลังปั๊มยาแป๊บนึง
วงเจ็บมากอาจารย์ข้าจะน็อกแล้ว
จาน ข้าต้องการเอ
วงอย่างเจ็บเลย
ดับเบิลยู
ใช่นี่แหละข้ากำลังวิ่งไป
ขอนอนก่อนได้ไหม
วงเจ็บเกิน
ง่วงเหรอ ง่วงเหรอ
ชิบหายแล้วใต้สะพานมี
ไม่
โอ้โหเอ้ยไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ทันวงแล้วสินะ
ตัว
ข้าไปทันวงแล้ว
โอ้โหนี่
ทัน
นี่จุดจบข้านี่ต้องมาตายแบบนี้หรือไงเนี่ย โอ้ชีวิตกู
กูไม่ทันวงแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ขึ้นบนบ้านเราอ่ะ คือต้องขึ้นบนนะ
เมื่อกี้หนูไม่ได้ไปช้อปปิ้งด้วยเลยที่พี่แอม ตรงนี้ทุกอย่าง
ที่ว่าพี่จะขึ้นเนินเหรอ
เวทวงปีบอีกแล้ว
มีตัวข้างหน้า
โอ้ย สุดยอด
ใครใครโดนวะ
ช่วยด้วย
วงบีบวงบีบจะได้
ขอความยากครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวช่วย
ดึงเบอร์หนึ่งได้ไหม
ด้วยด้วย
จะดึงได้ครับอย่าดึงให้ครับ
ดึงเพื่อนด้วย ค่ายาข้าหมดแล้วยาข้าหมดแล้ว
ขอสโมกหน่อยครับ ใต้สะพานมีคนนะครับล็อกใต้สะพานให้หน่อยครับ
บนเขาก็มีตัวครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เจนมาดิโอ้เจนทำไรอ่ะ
โอ้สโมกไม่มี สโมกไม่ม
ข้าตายวงแล้ววะ
ี
ชิบหายแล้ว เอ ดับเบิลยูกู
ข้าไปไม่ได้แล้วข้าตายวงแล้ว
อดแดก
เจนทันมั้ยน่ะ
กูตายวงแล้วตายวงแล้ว
บนเขามีตัว บนเขามีตัว
เรียบร้อยกูตายวงตายวง ตายวง
อ้า เอ ดับเบิลยู พี่อาร์มมันนอนอยู่เจนก็เห็นมันมันก็เห็นเจน
ทำไม บายละเดี๋ยวรอดึงให้
ผมปาสโมกให้ลูกหนึ่งแล้วครับ
เนี่ย
อุ้ยปาให้ใครก็ไม่รู้
ขอบคุณมากเลย หนูน่ารักที่สุดในสามโลกนะ เอาอาจารย์ไปตายอะไรนู่นพี่อาร์มเจนจะน็อกแล้วอ่ะเจนน็อกบ่อยแล้วเจน
อยู่ตรงไหนวะมองเห็นวะ
ผมเองผมเองอยู่นิ่งๆอย่าดิ้น
กู
อึบไว้
อุ๊บอะไรถ้าวงมาเจนตายอ่ะบอกเลย
อึบอึบไว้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 
อุ๊บอะไรมันอยู่ข้างบนหนูยิงเพื่อนมันตายไปตัวนึงโหโกรธแค้นมาก มันมี เอดับเบิลยู
ไม่เห็นเนาะ
อ่ะโอ้โหดูสิหมวกดูเลย
เฮ้ย
น้องหนึ่งใต้
เวน
เฮ้ย
สะพาน
เอ้ย
สวย
เอาวะ เอาวะเพื่อนแมนยังวะ
เราเราเราต้องเคลียร์ข้างหน้าก่อน
เตียงบนใช่ปะ
เคลียร์บนเขาเนี่ย
ข้างบนผมมองไม่เห็นน่ะเขาเอดับอ่ะผมวัดไม่ได้อ่ะ
สูงไปเหรอ
ไม่ไม่เขาเอดับดิเขายิงผมนัดเดียวร่วงเลย
นี่อยู่หินนี้นะว้า
หรอ
ยิงอีกแล้วจะ mark ก็ไม่ได้ mark เห็นไหมหินข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ต้อง mark ไม่ต้อง mark เดี๋ยวมันก็งัดกับที่อื่นนะมองไม่เห็น วะ
Marked a location.
มันอยู่ตรงนั้นเลยพี่อาร์ม
ติดลังจะลืมโหลดกระสุน
โอ้ยมันเราต้องวิ่งไปหามันด้วยอะดิประเด็นเนี่ย
แม่งเลย เอ ดับเบิลยู
เฮ้ยเราอยู่ในวง
เฮ้ยวงยังอยู่กับเรา
เอ ดับเบิลยู กู อดแดกเลย
สโมกก็ไม่มี
เฮ้ยนั่นไง
ยิงไม่ได้ไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนวะนะ
นี่มัน
Marked a location.
เราต้องได้ไปหามันน่ะ
ยอดมาก เอ้ยเสียดายว่า เอ ดับเบิลยู อะเซ็งเลย ยาไม่มี
ยาเหรอยาผมมีเอาป่ะ
เผาไปให้เขาอะครับเขาตายไปแล้ว
ไม่ไม่ผมตายไปแล้ว
ไปวงเราหน่อยดิ ขอวงเราหน่อย ขอวงสวยๆ ขอวงสวยๆ
วงมาหาเรา
วงมา สวย
เออวงมาหาเราอะ
วงกูมึงโดน มึงโดนกูแน่สามสอง จะกลับจับขึงมึงแล้วก็ดึงหมอยจะล่วงให้หมดเลย
ไฟล้นด้วยวะ
โอ้ยโหดจังเลยแล้วอาจารย์ไปไหนอะฮัลโหล
ตัดมัน
ตายห่าไปแล้ว
อาจารย์จมน้ำจมน้ำไปแล้วน้ำน้ำ
แม่งเอ้ย พวกมึงฆ่าหมากูไอ้วงเว้น
น้ำท่วมปอด
เอ้ยอาจารย์เองสินะ
เอ๊ะมันงัดกันนะมันงัดกันเอง
สวัสดีครับ
มุมนี้ดีมากเลย
แต่ถ้าเกิดมุมนี้เราอยู่กันด้วยกันปุ๊บมันระเบิดมาลูกเดียวนี่เราโกโก้คันเลยนะเพื่อน
ไม่ได้ยิงใครเลย
อ๋อ
น่าปลาอย่างเดียวเลย
โอ้
อ้าวเหลือตัวเดียวเรียบร้อยโดนกู
ตัวสุดท้ายแล้ว
หมอกช่วยมันเหรอ
อยู่ตรงไหนวะ
ขอบวงครับ
มันอยู่อยู่บนเขาเหรอ
ขอบวงตรงนี้ครับ
Marked a location.
นี่มันอยู่นี่
Marked a location.
อุ้ยสวย
สวย
สวย
ตัวสุดท้ายเลยกู
กินไก่
เยี่ยมมาก
เพื่อน เพื่อนยังโหดอ่ะ
โหเรายิงไปเจ็ดตัวเอง
เยี่ยมมาก
โอ้ใช่เพื่อนเพื่อนโหดมาก
ทีมว่า
อืม
อ๋อกับอาจารย์เจปะ
ใช่ครับ
อ๋อรู้จักอยู่
<laughs>
ไม่มันเลยรู้จักเฉยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู